สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่องตะลุยเกาะโจรสลัด กิลอาชาทมิฬ ชางหลงเดินออกไปนอกเมืองทางทิศใต้ เพื่อมุ่งหน้าไปยังภูผาราชัน ซึ่งโอเลี้ยงเคยบอกกับเธอไว้ว่ามีสัตว์อสูรระดับสูงสูงอยู่มาก ยิ่งเดินสูงขึ้นไปบนเขาก็จะยิ่งเจอสัตว์อสูรระดับสูงขึ้นเรื่อยๆ ว่าไงซิคอฟรีด ชางหลงก้มลงดูนาฬิกาที่มีเสียงสัญญาณโทรศัพท์เข้ามา เมื่อเห็นว่าเป็นใครเธอก็กดรับ ชางหลง ทำไมรีบออกไปล่ะครับ ซิคอฟรีดถามน้ำเสียงเป็นกังวล ก็เดวี่จังเร่งให้ฉันไปฝึกฝนต่อได้แล้วนะสิ แล้วฉันก็เบื่อที่จะอยู่เฉยๆแล้วด้วย เลยออกมาล่าสัตว์อสูรตามที่เดวี่จังบงการ ชางหลงตอบ ก็เจ้าบอกว่าอยากจะเก่งขึ้นไม่ใช่เหรอ เดวี่จังที่ลอยตามมาโวยแต่ชางหลงทำเป็นไม่ได้ยิน แล้วชางหลงจะไปที่ไหนหรือครับ ซิคอฟรีดถามน้ำเสียงสดใสขึ้นเล็กน้อย ที่ได้รู้ว่าที่ชางหลงรีบจากไปไม่ได้เป็นเพราะตัวเอง ว่าจะไปภูผาราชันนะพี่โอกับพี่ถังบอกว่ามีสัตว์อสูรระดับสูงเยอะ ชางหลงตอบขณะที่เดินไปเรื่อยๆก็พบผู้เล่นสาวๆเดินอุ้มไข่เพ้นลายเดินสวนไปเป็นระยะ ไปแค่คนเดียวจะไหวหรือครับถึงแม้จะสู้กับสัตว์อสูรที่ระดับเท่ากัน แต่มันค่อนข้างจะตีแรงกว่าที่อื่นนะครับ ซิคอฟรีดกล่าวเตือนด้วยความเป็นห่วง ไม่เป็นไรหรอกฉันมีเดวี่จังกับคิสึเนะนี่นา ชางหลงตอบกลับไปเมื่อได้ยินชื่อคิสึเนะซิคอฟรีดก็ดูเหมือนจะอึ้งไปครู่หนึ่ง เขาเข้าเกมมาแล้วหรือครับ ซิคอฟรีดถามน้ำเสียงเศร้าลงเล็กน้อย ลืมไปเลยแฮะว่ายังไม่ได้บอกใครเรื่องคิสึเนะ ชางหลงคิดในใจก่อนตอบไปว่า ใช่ ทำนองนั้นแหละ อย่างนั้นหรือครับ ซิคอฟรีดพูดเสียงเบาจนชางหลงแทบไม่ได้ยิน ว่าแต่แถวนี้มีผู้เล่นเยอะจังเลยนะ แถมดูเหมือนจะเป็นผู้เล่นระดับสูงที่มีสังกัดทั้งนั้นเลยด้วย ชางหลงสังเกตเห็นว่าเส้นทางที่มุ่งไปยังป่าสนนั้น มีผู้เล่นมากหน้าหลายตาเดินสวนไปมาดูคึกคักเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุนี้สัตว์อสูรระหว่างทางจึงแทบไม่มีเหลือเลย ผมคิดว่าพวกเขาคงมาตามหาถ้ำของราชาโจรสลัดละมั้งครับ เพราะทางระบบประกาศว่าสุสานลับราชาโจรสลัดที่ถูกค้นพบแล้วตั้งอยู่ที่หุบเหวทะเลใต้นะครับ ซิคอฟรีดอธิบายสาเหตุที่เขารู้เพราะทันทีที่กลับถึงเมืองลูกน้องที่ทำหน้าที่รักษาการตอนที่เขาไปทำภารกิจกับชางหลง ก็รีบปรี่เข้ามารายงานความเป็นไปทั้งหลายที่เมืองเริ่มต้นนี้ให้ฟังทันที อย่างนี้นี่เอง ว่าแต่ ทำไมพวกนั้นมองฉันจังนะ ชางหลงแปลกใจที่ผู้เล่นที่เดินผ่านไปนั้นต่างมองชางหลงด้วยสายตาประหลาด โดยเฉพาะที่เสื้อผ้าดาบและไข่ในมือ ผมว่าชางหลงเดินออกห่างจากเส้นทางสัญจรดีกว่านะ ก่อนที่จะถูกพวกผู้เล่นพวกนั้นเข้ามารังควาน ซิคอฟรีดกล่าวแนะนำแต่ยังไม่ทันที่ชางหลงจะได้ทำตามที่เขาบอกก็มีผู้เล่นกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอเสียแล้ว หวัดดีน้องชาย ผู้เล่นหนึ่งในกลุ่มนั้นกล่าวทักชางหลง น้องชายเหรอ ชางหลงมองหน้าผู้เล่นชายคนนั้นด้วยอารมณ์เซ็งจิต เขาแต่งกายด้วยชุดนักเวทที่ดูหรูหราเป็นอย่างยิ่ง ไม้คทายาวทำจากทองคำสลักลวดลายวิจิตรตลอดทั้งอัน แถมยังมีลูกแก้วสีใสขนาดเท่ากำปั้นประดับอยู่บนยอดคทา หวัดดี มีอะไรให้ช่วยหรือ ชางหลงถามกลับไปด้วยน้ำเสียงไร้เยื่อใย อ๋อมีสิ พอดีพวกพี่ๆอยากจะรู้ว่าน้องชายไปได้ชุดที่ใส่อยู่มาจาก แล้วดาบที่คาดอยู่เอวของน้องชายนะพวกพี่ขอดูหน่อยได้ไหม นักเวทชายคนนั้นพูดอย่างสุภาพแกมข่มขู่ เรารู้จักกันไหม ชางหลงถามกลับอย่างห้วนห้วน หา เออ ก็ ไม่รู้จักกันหรอกแต่มันเกี่ยวอะไรกันล่ะ นักเวทคนนั้นถามกลับด้วยความงุนงง เพื่อนๆของเขาที่ยืนอยู่ข้างหลังอีกสามคนก็ดูจะงงเหมือนกัน ก็อย่างที่พี่ชายว่าแหละนะเราไม่รู้จักกันสักหน่อยแล้วทำไมฉันต้องส่งของของตัวเองและตอบคำถามคนแปลกหน้าที่แม้แต่ชื่อก็ยังไม่รู้จักด้วยล่ะ ชางหลงตอบเสียงดังฟังชัดแล้วเดินจากไปทันทีสร้างความขุ่นข้องหมองใจให้ผู้เล่นกลุ่มนั้นเป็นอย่างมาก เดี๋ยวสิน้องชาย พูดอย่างนี้แสดงว่าจะไม่ยอมทำตามที่พวกพี่ขอหรือ นักเวทชายคนนั้นเดินมาขวางหน้าชางหลงไว้ เพื่อนๆของเขาทั้งสามคนก็กระจายกันล้อมเธอเอาไว้ด้วย โห พี่ชายนี่หัวช้าจังเลยนะฉันว่าฉันพูดชัดแล้วนะเนี่ย ชางหลงตอบด้วยน้ำเสียงกวนทีนกลับไป ทำเอากลุ่มผู้ที่รายล้อมเธอหางคิ้วกระตุกกันเป็นแถว พูดอย่างนี้มันหาเรื่องกันนี่หว่า ผู้เล่นชายในชุดจอมยุทธตะคอกเสียงดังอย่างไม่พอใจ พร้อมทั้งชักกระบี่คู่ใจออกมาทำเอาผู้เล่นที่อยู่แถวนั้นหันมามองกันเป็นแถว หูพี่ชายต่างหากที่หาเรื่อง ชางหลงขมวดคิ้วเถียงกลับไม่มีท่าทีว่าจะกลัวผู้เล่นชายคนนั้นเลย แม่หนูอย่าซ่าหน้าพวกนี้ระดับสี่สิบกว่าๆกันทั้งนั้นเลยนะ โดยเฉพาะนักเวทนั่นระดับห้าสิบเชียวนะ เดวี่จังรีบกล่าวเตือนด้วยความหวังดี เพราะผู้เล่นที่รายล้อมชางหลงอยู่ ถึงแม้จะมีระดับต่ำกว่าเธอแต่มีกันถึงสี่คนชางหลงที่ยังไม่ค่อยเก่งเรื่องทักษะการต่อสู้จึงเสียเปรียบเต็มประตู ไม่เป็นไรหรอกเดวี่จังฉันเห็นของดีเข้าให้แล้วละรับรองเรารอดไปโดยไม่มีแผลชัวร์ชางหลงส่งกระแสจิตบอกเดวี่จังด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม อะไรหรือของดีที่เจ้าว่า เดวี่จังถามกลับมาด้วยความสงสัย หลังพุ่มไม้นั่นไงเห็นปะ ชางหลงบอกเดวี่จังโดยพอยายมาทำตัวให้เป็นปกติที่สุด เดวี่จังลอยเข้าไปดูในพุ่มไม้ที่ชางหลงบอก จากนั้นก็ลอยกลับมาด้วยใบหน้ายิ้มกอเรมออย่างพอออกพอใจ เราจะให้โอกาสนายอีกครั้งตอบคำถามพวกเรามาโซดีๆแล้วก็ส่งดาบนั่นมาให้พวกเราด้วย ผู้เล่นชายในชุดจอมยุทธตะคอกใส่ชางหลงอย่างเหลืออด อ้าว แบบนี้เขาเรียกว่าตบทรัพย์ใช่ไหมเนี่ย ชางหลงตะโกนเสียงดังบ้างและทำหน้ากวนประสาทกลับไปให้ผู้เล่นชายคนนั้น ทำเอาเขาโกรธจนควันออกหูเดือดร้อนเพื่อนๆต้องมาห้ามเขาไม่ให้เข้าไปทำร้ายชางหลงเข้า น้องชาย พี่ต้องขอโทษแทนเพื่อนของพี่ด้วยนะที่เขาเสียมารยาทกับน้องชาย เอาเป็นว่าพี่จะแนะนำตัวให้น้องชายรู้จักดีไหม ผู้เล่นชายในชุดนักเวทกล่าวขึ้นอย่างสุภาพ ชางหลงยังไหลแต่ไม่ได้ตอบอะไรเธอแค่พยายามใช้เท้าเขี่ยก้อนหินที่พื้น โดยพยายามไม่ให้กลุ่มคนที่รายล้อมตนอยู่สังเกตเห็น พวกเราเป็นสมาชิกกิลด์อาชาทมิฬ พี่เป็นหัวหน้ากลุ่มชื่อว่าศิษย์เอกเมอลิง คนที่ตะคอกใส่น้องชายเมื่อกี้ชื่อว่าจอมยุทธหลงทาง ส่วนผู้หญิงในชุดนักบวชคริสต์นั้นชื่อโรส และคนที่ใส่ชุดเกราะอัศวินชื่อโบรอน แล้วน้องชายละชื่ออะไรเราจะได้ทำความรู้จักกันไว้ ชายในชุดนักเวทแนะนำตนเองและทำสัญญาณมือให้เพื่อนๆของเขาคลายวงล้อมออกจากชางหลง ขอโทษนะพอดีว่าฉันไม่อยากรู้จักพวกพี่เท่าไหร่ ขอบใจที่อุตส่าห์มีน้ำใจแนะนำตัวเองให้รู้จักนะ แต่ว่าฉันคงต้องขอตัวก่อนละ ชางหลงฉีกยิ้มแล้วเดินตรงไปทางพุ่มไม้นั้นอย่างช้าช้าสบายสบายจนหน้าหมั่นไส้ในใจก็คิดว่าถ้าคนพวกนี้เลิกราแต่โดยดี เธอก็จะยกเลิกแผนที่วางไว้แต่ถ้าไม่ก็คงได้สนุกละงานนี้ ด้านซิคอฟรีดที่ได้ยินว่าชางหลงถูกคนมาหาเรื่อง เขาก็ร้อนรนจนแทบนั่งไม่ติดที่เพราะโทรศัพท์โดนตัดสายไปเสียดื้อๆลูกน้องในกิลด์ต่างมองดูหัวหน้ากิลด์ที่มีท่าทีร้อนรนด้วยความแปลกใจ จนกระทั่งราฟาเอลเข้ามาเห็นเข้าจึงถามขึ้นด้วยความ ซิคอ นายเป็นอะไรของนายทำไมทำท่าทางลุกลี้ลุกลนแบบนี้ ราฟาเอลอุ้มไข่เดินเข้ามานั่งข้างๆซิคอฟรีดถามขึ้น ฉันจะไปป่าสน ซิคอฟรีดลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกไปจากห้องทำงานของตนเองทันที เดี๋ยวซิคอนายจะไปป่าสนทำไม หรือว่ารู้เบาะแสเรื่องสุสานลับราชาโจรสลัดที่ถูกค้นพบแล้ว ราฟาเอลวิ่งตามเขาออกมาหน้าตาตื่น และร้องถามเสียงดังจนพวกดราโก้ดอกท้อและเอลเดนได้ยินและเดินเข้ามาสมทบ ไม่ใช่ ซิคอฟรีดไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดี เพราะชางหลงไม่ใช่สมาชิกกิลด์เขาจึงไม่อยากดึงเพื่อนในกิลด์เข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะกลัวว่าจะมีปัญหาในภายหลังได้ เนื่องจากผู้เล่นที่มาหาเรื่องชางหลงน่าจะเป็นสมาชิกกิลด์อื่นๆเช่นกัน ฉันมีธุระนิดหน่อยไปละนะ พูดจบชายหนุ่มก็ดึงผ้าคลุมออกมาปกปิดหน้าตา และเครื่องแต่งกายของตนเองไว้อย่างมิดชิด แล้ววิ่งออกไปด้วยความเร็วสูงทันที จะรีบไปทำธุระอะไรของเขานะลองติดต่อโอเลี้ยงกับถังดูดีไหม เห็นสองคนนั้นบอกว่าจะไปล่าสัตว์อสูรที่ภูผาราชันนี่นา ดราโก้ออกความเห็น ไม่ต้องหรอก แม้แต่พวกเราเจ้าซีคอมันยังไม่ยอมบอกเลยว่าไปทำธุระอะไร ฉันว่าปล่อยไปเถอะหมอนั่นเป็นถึงหัวหน้ากิลด์เราเชียวนะ ต้องเอาตัวรอดได้อยู่แล้วละน่า ราฟาเอลว่าทุกคนพยักหน้าเห็นด้วยแล้วต่างแยกย้ายกันไปทำงานของตนเอง หน่อยแน่แกอย่าอยู่เลยบังอาจมาลบหลู่พวกเราถึงขนาดนี้ ผู้เล่นนามว่าจอมยุทธหลงทางในกลุ่มที่เข้ามาหาเรื่องชางหลงตะโกนก้อง พร้อมทั้งพุ่งเข้าใส่ชางหลงด้วยความเร็วสูง ชางหลงยิ้มอย่างใจเย็นแล้วเตะก้อนหินที่เขี่ยมาไว้ใต้เท้าได้สำเร็จเมื่อครู่ ไปยังหลังพุ่มไม้ที่หมายตาไว้สุดแรง เสียงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดดังลั่นดังมาจากพุ่มไม้นั้น ชางหลงเห็นว่าเจ้าตัวที่อยู่หลังพุ่มไม้โดนก้อนหินพิฆาตของเธอเข้าเต็มๆจนหัวโนแล้วหันมามองทางเธออย่างเอาเรื่อง ชางหลงที่วางแผนไว้อย่างดีแล้วก้มหลบลง และกลิ้งตัวหายไปในพุ่มไม้ใกล้ๆอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นเจ้าตัวนั้นทำท่าจะกระโจนเข้ามาใส่ สัตว์อสูรสิงโตสองหัวชั้นราชาระดับเจ็ดสิบห้าเตรียมจู่โจม เสียงจากระบบประกาศก้องในหัวของจอมยุทธหลงทางจนเขาตาเหลือกค้าง แต่ก็ไม่สามารถหยุดตัวเองได้ทันแล้ว เมื่อสัตว์อสูรสิงโตสองหัวเห็นจอมยุทธหลงทางพุ่งร่างมาทางตนเองพร้อมกับกระบี่ในมือ มันก็เข้าใจว่าเขานี่แหละที่ปาหินใส่หัวมันจนปูด จึงตัดสินใจกระโจนเข้าใส่จอมยุทธหลงทางทันทีด้วยความแค้น ลูกบอลเพลิงถูกปาเข้าใส่ร่างของสัตว์อสูรสิงโตสองหัวชั้นราชาจนมันต้องกระโจนถอยห่างออกไป พร้อมกับคำรามออกมาด้วยความไม่พอใจที่ถูกขัดขวาง สิบเอกเมอลินเดินเข้ามายืนอยู่ข้างๆจอมยุทธหลงทาง ที่เบรกจนตัวโก่งพร้อมทั้งโบรอนส่วนโรสที่ดูท่าว่าจะเล่นอาชีพนักบวชยุโรปพรีสก็คอยยืนสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ผู้เล่นทั้งหลายที่เห็นเหตุการณ์ต่างแตกตื่นและพากันวิ่งหนีไปทันทีที่เห็นสัตว์อสูรสิงโตสองหัวชั้นราชา โดยเฉพาะผู้เล่นที่ระดับต่ำกว่า สี่สิบ ส่วนผู้เล่นอื่นๆก็คอยยืนชมมากกว่าจะเข้ามาช่วย เพราะถือเป็นมารยาทที่ดีอย่างหนึ่งในการเล่นเกม หากเจ้าตัวไม่ร้องขอคนอื่นๆก็จะไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเด็ดขาด ด้านสี่สหายที่ถูกสัตว์อสูรสิงโตสองหัวชั้นราชาหมายหัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ต่างก็ยืนหน้าซีดไม่รู้ว่าจะสู้กับมันยังไงดี ด้วยร่างกายที่วัดจากหัวถึงหางนั้นยาวตั้งเกือบสิบเมตรส่วนสูงจากพื้นดินก็ประมาณห้าเมตรแถมยังมีสองหัวอีกต่างหาก เนื่องจากบริเวณนี้เป็นทางขึ้นไปสู่ภูผาราชันทำให้การเจอสัตว์อสูรชั้นราชาไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรมากนักแต่สี่สหายนี้ไม่ได้เดินทางมาเพื่อสู้กับสัตว์อสูร แต่มาเพื่อค้นหาทางเข้าสุสานราชาโจรสลัดต่างหาก เพราะถึงแม้ว่าสุสานนั้นจะไม่มีสมบัติหลงเหลืออยู่แล้ว แต่กิลด์ต่างๆก็อยากจะศึกษาว่าเส้นทางที่กว่าจะถึงสุสานนั้นมีอะไรรออยู่บ้าง เพื่อจะได้ใช้เป็นแนวทางในการเผชิญหน้ากับสุสานอื่นๆ เอาไงดีเอกลำพังเราสี่คนคงไม่ไหวมั้งเนี่ย โรสที่ใช้ทักษะให้พรทำให้ค่าสถานะของเพื่อนเพิ่มขึ้นอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า นาทีกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล พวกสมาชิกกิลด์ที่เหลือมาช้ากันจริงๆ จอมยุทธหลงทางบ่นเพราะการที่พวกเขายังรั้งอยู่ที่นี่ เพราะรอกำลังเสริมที่จะตามมาสมทบในภายหลังอยู่ ไม่ต้องเลยเพราะนายนั่นแหละเรื่องมันถึงได้กลายเป็นแบบนี้ โรสหันไปว่าจอมยุทธหลงทางที่ไม่ทีท่าว่าจะสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย แค่สิงโตตัวเดียวกลัวหัวหดกันไปได้ จอมยุทธหลงทางพูดกระแทกใส่โรส พอได้แล้วพวกนาย โบรอนนายกับจอมยุทธหลงทางล่อมันลึกเข้าไปในป่านะเดี๋ยวฉันจะใช้เวทไฟสกัดไม่ให้มันมาทางนี้ได้ เสร็จแล้วจะรีบตามเข้าไปอ้อแล้วอย่าลืมเปลี่ยนมาใช้ช่องสื่อสารกลุ่มนะจะได้ติดต่อกันได้สะดวก ศิษย์เอกเมอลินบอกแผนของเขากับเพื่อนโบรอนพยักหน้ารับแล้ววิ่งเข้าใส่สัตว์อสูรสิงโตสองหัวชั้นราชาทันที ส่วนจอมยุทธหลงทางทำท่าอิดออดก่อนจะวิ่งตามโบรอนไป นายคิดจะทำอะไรนะเอก โรสที่ไม่เข้าใจความคิดของเอกกล่าวถามในช่องสื่อสารกลุ่มหนีไงแต่ว่าถ้าฉันบอกให้หนีต่อหน้าผู้เล่นจำนวนมากแบบนี้ กิลเราก็ขายหน้าป่นปี้กันพอดี ฉันถึงได้ให้โบรอนกับจอมยุทธหลงทางล่อมันเข้าป่าลึกไปก่อนไงล่ะ แล้วฉันก็จะใช้ไฟสกัดผู้เล่นอื่นไม่ให้ตามเราไปได้ ศิษย์เอกเมอลินบอกกล่าวแผนของเขากับเพื่อนสาว เข้าใจแล้ว โรสพยักหน้ารับรู้แล้วดำเนินการตามแผนของศิษย์เอกเมอลินทันทีเพราะรู้ว่าถ้าฝืนสู้ไปแม้พวกเธอจะชนะแต่ก็ต้องเจ็บหนักกันแน่นอนแถมจุดประสงค์หลักของการมาเมืองเริ่มต้นก็ไม่ใช่มาเพื่อล่าสัตว์อสูรแต่มาเพื่อตามหาสุสานลับราชาโจรสลัดให้เจอต่างหาก ชางหลงเดินอย่างสบายอารมณ์ไปตามเส้นทางเล็กๆในป่าของภูผาราชันสัตว์อสูรไม่ค่อยโผล่มาให้เห็นมากนักเพราะตรงนี้เป็นช่วงทางขึ้นสัตว์อสูรไม่ค่อยเยอะเธอจึงเดินได้อย่างสบายใจ สูงสักเท่าไรถึงจะมีสัตว์อสูรที่ระดับสูสีกับเรานะชางหลงพูดกับตัวเองเบาๆในใจก็ยังนึกขำพวกที่มาทักตัวเองไม่หายป่านนี้พวกนั้นคงหาทางเอาตัวรอดกันตาแอหรือกออยู่เป็นแน่ เจ้านี่มันแสบไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ เดวี่จังกล่าวชมด้วยความทึ่งไม่คิดว่าชางหลงจะหาแผนชิ่งได้โหดขนาดนี้ หึหึพอดีก่อนหน้านี้ต้องคอยหนีกระเทยสองคนที่มาตามตื้ออยู่บ่อยๆนะชางหลงตอบอย่างอารมณ์ดีนึกถึงตอนที่แกล้งกระเทยสองคนที่มาตามตื้นเธอไปเป็นนายแบบจนโดนยามไล่จับเพราะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นแก๊งลักเด็กด้วยฝีมือยุยงส่งเสริมของเธอ กระเทยคืออะไรหรือ เดวี่จังถามด้วยความสงสัยเพราะคำว่ากระเทยไม่มีในฐานข้อมูลของเขา ก็พวกผู้ชายที่ชอบทำท่าทางและแต่งตัวเลียนแบบผู้หญิงไง ชางหลงคิดครู่หนึ่งก่อนจะพยายามอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆ บะ เป็นผู้ชายดีๆไม่ชอบชอบเป็นผู้หญิงเหรอ โลกนี้มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือนี่ ข้ารับไม่ได้โฟก เดวี่จังกล่าวด้วยสีหน้าตกตะลึง มีสิโลกนี้น่าน่ามีคนตั้งหลายแบบไม่ใช่แค่ผู้ชายอยากเป็นผู้หญิง แต่มีผู้หญิงที่อยากเป็นผู้ชายด้วย แต่ว่านะแค่พวกเขาเป็นดีก็น่าจะพอแล้วนี่จะไปสนใจรูปลักษณ์ภายนอกทำไมจริงไหม ชางหลงหันมายิ้มให้เดวี่จังที่ทำหน้าตารับไม่ได้ยิ่งกว่าเดิม ไม่เห็นจะเข้าใจ เป็นอย่างที่พ่อแม่ให้มาก็ดีอยู่แล้วแท้นะข้าว่า ว่าแต่เจ้าไม่ให้เจ้าหมาน้อยออกมาเลื่อนระดับด้วยหรือ ปล่อยมันอู้มากๆไม่ดีนะเดี๋ยวมันจะอ้วนแล้วก็ขี้เกียจรู้ไหม เดวี่จังเปลี่ยนเรื่องคุยเพราะเขารู้สึกว่าบทสนทนานี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน จริงด้วยปลดผนึกคิตสึเนะ ชางหลงที่ดูเหมือนจะเพิ่งนึกได้ว่าคิสึเนะไม่ได้เดินมากับตัวเองด้วยนั้น ก็ยื่นมือขวาที่มีแหวนเงินไปข้างหน้า แล้วกล่าวเรียกมันออกมาจากแหวนทันที สวัสดีขอรับนายท่านเดวี่จัง คิสึเนะในร่างจิ้งจอกแห่งเปลวเพลิงกล่าวทักทายนายของมันอย่างร่าเริง หวัดดีเจ้าหมาน้อย เดวี่จังทักตอบ เราจะที่ไหนกันหรือขอรับนายท่าน คิสึเนะกล่าวถามอย่างกระตือรือร้น หลังจากที่ได้เข้าไปพักในแหวนมาหลายชั่วโมง ฉันว่าจะขึ้นไปให้สูงกว่านี้อีกหน่อย แล้วค่อยมองหาสัตว์อสูรที่ต้องการนะ แถวนี้ยังมีผู้เล่นประปรายอยู่ ชางหลงตอบ แต่ว่าพี่ชายทั้งสอง โอเลี้ยงกับถังขยะเปียกปิดฝา บอกว่ายิ่งสูงขึ้นไปสัตว์อสูรก็จะมีระดับสูงตามไม่ใช่หรือขอรับ คิตสึเนะกล่าวเตือนผู้เป็นนาย อือฮึ ฉันรู้หรอกน่าแต่มีเดวี่จังกับนายอยู่ด้วยฉันว่าเราสู้ได้สบายๆอยู่แล้วละ ชางหลงตอบกลับมาอย่างร่าเริง นี่แม่หนู ด้วยระดับของเจ้าตอนนี้นะให้ข้าเข้าประทับทรงได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหรอกนะ เพราะถ้าเกินนั้นร่างกายของเจ้าจะเกินขีดจำกัด และเจ็บปวดทรมานเป็นอย่างมากถึงแม้จะมีชากุหลาบดำแต่อย่าลืมว่าถ้าเจ้าไม่มีแรงหยิบมันออกมาดื่มก็จบ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้ารู้สึกเจ็บปวดกล้ามเนื้อเมื่อไรให้รีบเชิญข้าออกทันทีเข้าใจไหม เดวี่จังกล่าวด้วยน้ำเสียงเป็นห่วง รู้แล้วน่าอันนั่นอะไรนะ หลังจากฟังนิยายเสียงเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆค่ะ